สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Bitazza นะครับ ล่าสุดนะครับทาง Bitazza ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะว่าจะเปิดให้ซื้อขายเหรียญ BTZ นะครับซึ่งเป็นโทเค็นของแพลตฟอร์ม Bitazza โดยตรงนะครับ จะเปิดให้เทรดซื้อขายในวันที่ 22 นะครับกุมภาพันธ์ 2022 นะครับก็คือนับจากวันนี้นะฮะวันที่ 31 มกราคมนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ สำหรับคนใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าทาง Bitazza นะครับได้มีการเพิ่มปริมาณเหรียญนะครับหรือว่าเพิ่มปริมาณ supply นะครับจากเดิมนะครับมีจำนวนเหรียญแค่ 300 ล้านเหรียญนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น 3,000 ล้านเหรียญนะครับแต่ มีมูลค่ากิจการเท่าเดิมนะครับก็คือ 33.3 ล้านเหรียญนั่นเองนะฮะราคาเดิมนะฮะอยู่ที่ 0.11 US ดอลลาร์นะครับราคาณปัจจุบันราคาใหม่นะครับอยู่ที่ 0.011 US ดอลลาร์นั่นเองนะฮะ และตอนนี้นะครับทางแพลตฟอร์ม Bitazza นะครับก็สามารถส่งหรือว่าโอน USDT นะครับจาก Bitazza นะครับข้าม Exchange ได้แล้วนะฮะ หรือว่าจะฝากเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็นXLM นะครับนะหรือว่า BUSD นะครับนะก็บางเหรียญก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะฮะโอนฟรีนะฮะ โดยเฉพาะคนที่ชอบนะครับเทรดกระดานนอกนะครับอย่างเช่นของ Gate.io นะครับหรือว่า Hotbit นะครับก็สามารถฝากเงินเข้าไปใน Bitazza แล้วก็โอนข้าม Exchange ได้เลยนะฮะโอนเหรียญนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่มีแพลตฟอร์มของ Bitazza นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับรอยืนยันตัวตนแค่ 1 วันนะครับไม่นานนะครับไม่เหมือน Bitkub นะฮะ และที่สำคัญนะครับกระดานเทรดนี้นะครับมีฟังก์ชันลดค่าธรรมเนียมด้วยนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราเทรดนะครับเราเสียค่าธรรมเนียม 0.25% แต่มันจะสามารถนะครับนำเหรียญของ BTZ เนี่ยมาจ่ายค่าธรรมเนียมแทนได้นะครับจะมีส่วนลดสูงสุดถึง 50-70% เลยนะฮะตามลำดับ ถือครองเหรียญ BTZ นะฮะ แล้วก็มีเหรียญนะครับ ยอดฮิตหรือว่าเหรียญฮอตๆนะครับเกี่ยวกับ Metaverse เนี่ยหลายเหรียญเลยนะครับแล้วก็เหรียญหลักๆก็จะมีพวก Bitcoin Ethereum ก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดประมาณ 50 กว่าเหรียญให้เทรดนะครับ แล้วก็เขายังพยายามที่จะคัดสรรเหรียญดีๆเข้ามาในกระดานเทรดอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่หน้ากระดานเทรดของ Bitazza กันเลยเนาะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับสำหรับคนใหม่อาจจะยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยสมัครด้วยซ้ำนะฮะ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้ากระดานเทรดของ Bitazza แล้วนะครับแพลตฟอร์มของ Bitazza นะครับก็เป็นของไทยเราเองนะครับเปิดบริการมาประมาณ 2 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิด 2 โหมดนะฮะโหมดที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่นี้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นโหมดไทยนะครับใช้สกุลเงินบาทในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่เขาเปิดอีกโหมดหนึ่งนะฮะก็คือเป็นโหมด global นะครับใช้สกุลเงิน USDT ในการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็จะเปิดให้ จะเปิดเหรียญ BTZ ให้ซื้อขายในโหมด Global นะครับ สามารถให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเข้ามาทำการเทรดซื้อขายได้เลยนะครับ มีทั้งหมดก็ประมาณ 50 กว่าเหรียญนะครับ มีเหรียญชิบะอินุด้วยนะครับ เป็นเหรียญน้องหมายอดฮิตนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อขายที่กระดานเทรดของ Bitazza ได้เลยนะครับ และทุกการซื้อขายนะครับ ไม่ว่าเราจะเทรดเหรียญใดก็ตามนะครับ เขาจะมีการแจกเหรียญ BTZ ให้เรานะครับ ก็คือจะโอนมาตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับนะ อยู่ที่volume ปริมาณการซื้อขายของเงินเราด้วยนะฮะ ว่าเขาจะให้เท่าไหร่เนาะ เขาจะแจกจนกว่าจะเปิดให้ซื้อขายเหรียญ BTZ วันที่ 22 นะครับ ถ้าถึงวันที่ 22 เขาก็จะหยุดแจกแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันก็จะมีโหมดเห็นไหมฮะ ใช้ BTZ จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ รับส่วนลด 50% นะครับนะสำหรับคนที่ ไม่อยากเก็บเหรียญแล้วก็อยากจะเอาเหรียญนี้นะครับ ไปจ่ายค่าธรรมเนียมแทนเงินเนาะ ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็โหมด Global นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมด Global นะครับ ก็ให้กลับมาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ดูรูปคนด้านบนซ้ายมือนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีโหมดเปลี่ยนบัญชีนะฮะ เห็นไหมลำดับที่ 3แล้วก็มันจะมีโหมดไทยกับโหมด Global นะครับเราก็กดมาที่โหมด Global เลยนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่กดเข้ามามันก็ขึ้นเป็นโหมด Global เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เห็นไหม มันจะใช้สกุลเงิน USDT ในการซื้อขายนะครับ เหรียญ BTZ ก็น่าจะถูก list บนโหมดนี้แหละฮะ ก็ต้องรอดูวันที่ 22 นะครับนะ ใครไม่อยากพลาดนะครับ ที่อยากจะเก็บเหรียญต้นน้ำนะครับ เหรียญสัญชาติไทยเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมมองว่าส่วนตัวนะฮะ อนาคตไกลแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเปิดให้ซื้อขายทั่วโลกเนาะ แล้วก็volume ปริมาณการซื้อขายของเมืองนอกเนี่ย มันก็น่าจะเยอะกว่าไทยนะครับนะ ถ้าใครอยากจะสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับ สมัครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ในคอมเมนต์หรือเข้ามาที่กลุ่มไลน์ก็ได้นะครับนะ ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยัน Account ผ่านอีเมลนะครับ จากนั้นก็ไปโหลดแอปของ Bitazza มา เราก็สามารถใช้อีเมล รหัสผ่านล็อกอินเข้าสู่ระบบไปเลย แล้วค่อยมายืนยันตัวตนบนแอปอีกทีหนึ่งนะครับ รออนุมัติไม่เกิน 1 วันนะครับ หรือภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ช่วงนั้นๆด้วยเนาะ ก็มีประมาณนี้สวัสดีครับ